สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้สาวอังคารกะ ได้มีโอกาส มา เบิ่ง เขาเจ้า หว่านแหริมคลองอีกแล้วล่ะค่ะของน้ำหมู่บ้านอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ยังบ่ทันได้ผ่านช่วงฤดูฝนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าก็ยังพากันมาอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้พากันว่างเนาะค่ะว่างเวียกมื้อใดว่างเวียกก็พากันมาค่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้กรีดยางเพิ่นพากันว่างเวียกมื้อนี้เพิ่นก็เลยพากันมาค่ะสาวอังคารก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งอาทิตย์กับเขาเจ้าพากันหว่านแหคือเก่าแล้วเนาะค่ะ กะหว่านแหค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็พากัน ตัดเหอะลื้อเหอะออกจากคลองอยู่ค่ะลื้อเหอะออกเพื่อที่จะ ได้หว่านแห สะดวกแน่เนาะค่ะก็ลื้อไม้ลื้อเหอะออกจากในน้ำแล้วเนาะค่ะค่ะไปค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นลื้อเหอะกันนะคะก่อนจะหว่านค่ะ ก่อนจะหว่านแหเนาะ ค่ะเพิ่นพากันลื้อเหอะอยู่ฝั่งทางพุ่นอยู่ค่ะ ตอนนี้สางคันไปไกลบ่ได้เนาะค่ะ พุ่นค่ะเพิ่นลื้ออยู่พุ่นค่ะ ไอทิดก็ลื้ออยู่พุ่นค่ะ เห็นบ่พุ่นค่ะ ก็ลื้ออยู่ คลองก็ยาวคือเก่าล่ะมื้อนั้นเอาอยู่ฝั่งพุ่นเด้ค่ะมื้อที่สาวอังคารถ่ายคลิปไปเบิ่งพุ่นค่ะฝั่งทางนั้นเนาะมื้อนี้เพิ่นมาเอาฝั่งทางนี้ค่ะมื้อนี้เพิ่นมาเอาฝั่งทางนี้ริมทางนี้เนาะค่ะ แต่ก็มีเหอะหลายคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีคนมาหน่อยหลายส่ำใดค่ะมื้อนี้ตอนนี้ก็ มากันอยู่ สามคนค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมาเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะ แต่ว่าวังก็กว้างเติบอยู่เด้ค่ะ ค่ะวังก็กว้างเติบอยู่ค่ะ กว้างอยู่คันแม่นเอาสามคนนี่ก็ กว้างนะคะ ต้องคนมาอีกค่ะจังจะแบบ พอดีเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมาบ่เนาะค่ะคันบ่มาก็สิได้บ้านกันสามคนนี่แหละค่ะแล้วก็ลืออยู่ค่ะ ตอนนี้ ลือเหอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นฮือเหอะมาแล้วเด้อค่ะนี่คุณเบิ่งดู เหอะบ่แม่นน้อยๆอีกเด้อค่ะนี่เหอะไม้เหอะไหลของอันกอบงเนาะค่ะ เนี่ยมื้อนี้ก็หลายคือเก่าค่ะเหอะลือขึ้นมาเนี่ยค่ะ กว่าจะหื้อแล้วก็อีกโดนเติบอยู่ค่ะ ค่ะลากไอทิดก็กำลังลากมาพุ่นค่ะ ลากเพื่อจะมาขึ้นฝั่งทางนี้เนาะค่ะ มาจากฝั่งทางพุ่นค่ะ ลากมาแล้วค่ะ ลากร้อยตามน้ำมาค่ะ น้ำก็ยังไหลอยู่เด้อค่ะ น้ำฝนตกเนาะค่ะน้ำก็ยังไหลมาแต่ไหนาคนอยู่ค่ะ ก็ลงคลองทีละค่ะ ลงมาคลอง น้ำก็ยังลึกอยู่ค่ะ โอ้ย ทิดเฮ็ดมีดเหี่ยในน้ำค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บาดที่นี่ จะหาพ้อบ่บาดที่นี่ค่ะ จะหว่านแหจังใดกันน้อบาดนี้จ้ะ เบิ่งดู มีดผัดเหี่ย เหี่ยในน้ำค่ะ พากันรื้อ รื้อไม้แล้วก็รื้อมีด ถือมีดมาไหลเหี่ยลงในน้ำค่ะ จักจุดใดบุค่ะบาดนี้ เอ้า ได้หามีดค่ะบาดนี้ พ้อแล้วค่ะมีดค่ะ ผู้ดาวพ้อแล้ว พ้อแล้ว โอ้ โชคดีอยู่ค่ะ แฮงย่านมีคนเหยียบถืกเนาะค่ะ แฮงย่านพากันเตะถืกมีดค่ะ โอ้ พ้อแล้วค่ะ พ้อแล้ว โอ้ โชคดี โชคดีค่ะ โชคดีอยู่มื้อเนี่ยเจอแล้วค่ะ โอ้ แฮงย่านคนเหยียบเนาะ โอ้ มีดแฮงคมเนาะค่ะ โอ้ ไคอยู่ค่ะ โชคดีค่ะ ยังดวงดีอยู่ค่ะ พากันเจอมีดค่ะ โอ้ แฮงย่านพากันเหยียบถืกมีดอยู่ โชคดีแล้วค่ะ ยังกำลังรื้อเหอะอยู่นะค่ะ รื้อบ่ทันได้แล้วค่ะ โชคดีไปค่ะ โชคดี โชคดี งุมเบิ่งหอยค่ะ อยู่อั่นไต้ลี มีบ่ โอ้ มีอยู่ค่ะ นี่หอยจูบค่ะ สาวอังคารสิใส่ถุงไว้ไปเฮ็ด เอาไปปล่อยอยู่นาค่ะ เก็บมาได้หลายเติบไปแล้วค่ะ ใต้นี่เนาะ โอ้ มีฮอดปลาขาวค่ะ งมไปกันนะ โอ้ มีสับ นี่ ทางน้ำไหลเนาะ เป็นไหลใต้ก้นลีเพิ่นเนาะค่ะ จับหอยงมหอยค่ะนี่ เอาไปปล่อย ไปคลอง ที่มันก็อยู่พุ่นค่ะ รื้อบ่ทันได้แล้วอยู่ หอยค่ะ เบิ่ง
ฮะ จะเอาไปปล่อยที่
คิดได้บ้านได้ปลาดุกแล้วค่ะ มานๆ ค่ะ บาทแรกปลาดุกมานแล้วค่ะ คุณค่ะ มานแล้ว มานแล้วค่ะ ตัวแรกแหกมานค่ะ ได้ตัวที่สองแล้วค่ะ คุณค่ะ ปลาค่อค่ะ ปลาค่อ รอบนี้ปลาค่อค่ะ ตัวใหญ่ตัวหามอยู่ค่ะ
ประมาณเนาะวันนี้
เอาปลาดุกค่ะนะ ปลาดุกตัวงามอยู่ค่ะ
โอ้ย
ที่หลังมา
หย่อนไปน้ำตั้มคนละลายปลานะ
แล้วข่อยห่างแหก็บ่บ่อนนะ
มีอยู่ปลามีหลายตัวอยู่ตอน
อันนั้นก็ได้แล้วจ้ะโอ้โน อันก็ได้อยู่จ้ะ
มันจะจักควายไงขึ้นโซ่งู ดีใจเบิด
มื้อนี้ทั้งมวนทั้งหมานค่ะมื้อนี้หาปลาม่วนค่ะ
ฟังน่ะ
โอ้ตัวนี้ไผปานนั้นโอ้ประมาณตะเกียงนะแหนี่นะ เกินไปมันไผคักกว่า
โอ้ค่ะอู้ปลาดุกตัวใหญ่อยู่จ้ะนี่ ได้ปลาดุกตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ
คอกมา
อีกแล้วค่ะ
หอยปรางเนี่ย
ถ้าเหียคือปลาเป็นยังผมก็บ่สู้แล้วเว้ย
เดี๋ยวก็มุดเอานั่นเดี๋ยวก็มุดเอาอันนี้ไปแล้ว
โอเคเนาะ
ดีใจอยู่
ปล่อยให้คนลุ้นอยู่เนี่ยนะเกลุ้นแล้วลุ้นอีกนั่นแหละ
มุดขึ้นมาแล้วค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิได้ปลาหยังค่ะรุ่นเพิ่นน้ำเพิ่นก่อนจ้ะ ปลาหยังปลาหยัง
แหของกันว่ะ
เอา <laughs> มุดแหของกัน
เอาแหปากนี้เนี่ยปากมันกระโดดนั่น
ปากนี่แหละ ดุกงามอยู่ดูนี่ได้
โอ้เพิ่นได้ปลาดุกจ้ะ
ดุกดุกดุก
ดุกดุกอีกแล้ว ดุกใหญ่อยู่จ้า
แต่ขาแต่เนี่ยจะหาปลาพอปะแต่ถ้าหาพอนะนะ
หาพอดิ
ทางนำบุยดี
เดี๋ยวมึงคือบอกน้ำเนี่ยวัดปะเนี่ย
จักปลารดจัก ปลาขะแยงบ่
ยุ่งมันคือเอา เบิดเนาะโอ้ยเว้ยเฮ้ย
ปลาดุกปลาดุกค่ะทางคุณ
พี่ซอดีคือเป็นยังไงเนาะพี่ซอพี่ซอ อันมาแหกมือแรกคือเป็นยังไงพี่ซอ
ได้ดุกอีกแล้วค่ะทางคุณ ปลาคอปลาคอโอ้บ่ผิดค่ะปลาคออู้ตัวห้ามอยู่ค่ะคุณ มานอีกแล้วจะได้ปลาคออีกแล้ว
ไต่ซะเนี่ย เนี่ยตัวบ้านนะที่ว่าเห็นหัวขึ้นมา พูดนะ
ได้อีกแล้วค่ะเพิ่นได้ปลาอีกแล้วทางนั้นค่ะ
ตาย
ร้อยไปพุ่น
บ่เนี่ย
เห็นบ่
น้ำต้องกระเดิด
ตายสองตัวยังกันลองตัวเว้ย
ตัดกำลังคู่ต่อสู้เลยไว้เจ้า
เอา
ตีนเหี้ยเดี๋ยวมาจะมัน ออกมันหมดเยอะอ่ะ โอ้
เป็นไงพวกเจ้าว่า
ตีนเหี้ยกันเนี่ยฟันลมอ้อมอยู่หักอันนึงเลยลงไปหักอันที่สอง โอ้ยจะถอดออกมาสักของอันเดียวปุ๊บ
เจ้าว่าหากินสดก้อนบ่
โอ้ โอ้ยหามันจะตีนเหี้ยคักเนาะ ฟันลมอ้อมอยู่
หอยมันเลยพ่อมันเจ็บ
ยามพอหักก็ยิ่งนิ่งๆอยู่บนดินจักเม็ดเนี่ยแบบ โอ้ จะดึงออกมาสักของหน่อยเดียว ปุ๊ดรถมันก็ได้ โอ้ยตีนเหี้ยเนี่ย
โอ้ยบ่น้อยดอกคือลึกลักลักปานนี้ อย่ามาทำตาตัวกว่า ลักลักปานนี้มันน้อย ยังมุละ
มึงก็
เฮ้ยใส่โอ้ ตัวใหญ่อยู่จ้ะคุณอ่ะ โอ้
ยกขึ้นดีๆเขาทายเพื่อนน่ะ
โอ้
จับดีเลยขึ้นไปบนเลย
อาทิตย์มุดแล้วค่ะอาทิตย์มุดแล้วมุดแล้วสิได้ปลายังรุ่นกันอีกค่ะ ปลาคอโอ้ตัวหามอยู่จ้ะ
หากินปลาเก่งเลย
ได้ปลาคอตัวหามอยู่ค่ะไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้ค่ะบ่มีทางไป ปูน ผู้หมานกะหมานจ้ะพุ่นได้อีกแล้วจ้ะ เก็บแฮแล้วค่ะ เก็บแฮแล้วจะลื้อด่างเนาะค่ะเพราะว่าค่ำแล้วค่ะจะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ กันลื้อแฮเก็บแฮแล้วค่ะ กัน ออกเมื่อแล้วค่ะ เตรียมสัมภาระจะกลับบ้านกันแล้วจ้ะ อันนี้ก็พอได้กินอยู่พุ่นนะจ๊ะ <laughs> วันนั้นได้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ ตัวใหญ่เติบ นี่อีกเจ้านึงค่ะโอ้อันนี้ก็คืออยู่ค่ะมันอยู่นี่ก็ได้ มันอยู่มันอยู่กำลังออกมา โอ้บังรถคันนี้จ้ะ
เด้เด้
เอ้ย
ปลารดก็ได้พอได้กินอยู่
โอ อันนี้ก็มันอยู่ค่ะเพี่
ปลารดปลารดอันนี้ยำปลารด
อันนี้
อันนี้ไป
ซ่อนเอาค่ะ
ปลาดุก
อันนี้เป็นปลาใหญ่ค่ะอยู่ข้างในพี่ละโอ้อันนั้นเป็นหอยค่ะ
พวกปลาหนึง
หอยเกือบเต็มตา เดินทางกลับบ้านแล้ว แล้วกันมากันหลายคันอยู่จ้ะหลายคนอยู่ นับหนากันนี้ตามหลังกันนี้ค่ะ เดินทางกลับบ้านจ้าเดี๋ยวไปสรุปปลาอยู่บ้านแล้วจ้า ตอนนี้สาวอังคารกับไอทิตก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะสรุปผลงานมือนี้ให้เบิ่งแล้วค่ะนี่ค่ะก็จะมีแนวใดเนาะค่ะ ก็จะเป็น หอยค่ะ หอยจูบหอยขมเนี่ยแล้วค่ะ ประมาณ 2-3 กิโลอยู่ค่ะ ถุงนี้เนาะถุงใหญ่ค่ะ แล้วก็จะเป็นปลาค่ะ ปลา ปลาช่อนค่ะปลาช่อนก็ได้หลายตัวอยู่ค่ะปลาช่อนกับปลาดุกแล้วก็ได้ปลาหมอเนาะค่ะ ก็ถือประมาณอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อที่สองของการไปหาปลาเนาะค่ะ มาหาปลาคลองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝน ก็ยังพันได้หยุดตกค่ะน้ำลึกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำก็เพียงคอค่ะ ลึกสุดค่ะ ค่ะก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะได้ ปลาพอได้กินสู้ผู้สู้คนอยู่ค่ะที่ไปกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมักคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ